สุขสำบายดีสำบายดี FC ทุกคนที่เขาเบิ่งเขาส้มส่งป้าเม้าสบายดียามเช้า คลิปนี้จะนำเสนอมาเบิ่งมาส้มอยู่ข้างบ้านมาเฮือนใหญ่ทองเนาะ มาเฮือนป้าทอง เลาะบ้านพี่น้องเลาะแล้วเนาะจึง เบิ่งตามคลิปเด้อพี่น้องเด้อว่ามีหยังให้เบิ่งให้ส้ม เงียบเนาะ เงียบเพราะว่าเนาะ หลานๆไปโรงเรียนไปเลยน้องมอดน้องเหม็นไปโรงเรียนเลย
เอาเครื่องก่อนเครื่องลูกเต่ามาใส่
มาเบิ่งทั้งครอบครัวป้าทอง
กินข้าว เออพี่น้องเอาสบายดีกินข้าวของอ่องเขียนน้อย
หมักเพื่องซะมาเป็นโง่นอยู่แท้นะ
เครื่องทก
ดกเนาะ
เครื่องหวาน
ออมเขียดน้อยอาหาร
อ่อมเขียดอาหาร อ่อมเขียดหน่อย กินข้าวเช้า
ออมเขียดน้อยก็แซ่บเลยอาหารบ้านเฮา
ใส่น้ำไม่สมลายพวก
เบาเค้กก็กินอยู่น้ำป่าเนี่ยแหละพี่น้องกินน้ำป่าเนาะ อยู่เพื่อนตัวเองแต่ว่ามากินน้ำป่า
ได้มา มามากินถา
กินถาและลุงหิวเขาเลย
ลงมือถา
อุ้มอิ่มก็บ่กิน
มันบอกกินมันนางเพิ่งสิ
หาหน่อไม้นะยังไปใส่หาหน่อไม้นะเพราะ
เอาอีกแล้ว
สบายดีบ่หาหน่อไม้นะยังไปใส่ขึ้นมาแต่โตโคโลโคโลมา
ฮะ เอาผกเสือเจ้า
เนี่ยกระตาน่ะ
อันนี้กระต่าย
หาหน่อไม้ก็เอากระตากระบุงแล้วเนาะบัดไปจังหาเอา มาถามเบิ่งสะก้อนว่าสิไปอยู่บ่ แอมละ ลำยองกับ ลำยองกับกูละเมื่อยน้ำบักเคว่าซะ <laughs> เผาแน่ลำยอง เผาแน่หน้าลำยอง
โอ้ยเขาขึ้นอยู่ไม่ได้
ขึ้นผู้มึงอ่ะ
ขึ้นเทิงผม
นี่แหละบอกเคยให้ได้มาเผากูกัน
เอา
โอ้ยหายก็หายขึ้นแล้วเนาะ
จ้ะ หายเฮียงเจ้าเป็นคนเริ่ม
มา เจ้าเป็นคนเลิกเรื่อง
เจ้าต้องยอมรับจุดนี้เลย
เจ้าต้องยอมเจ้าน้อยกว่าข่อย
ได้เกี่ยวได้คอย
เจ้าอายุน้อยกว่าข่อยเจ้าต้องยอม
คิดถือเท่านั้นได้ ซ้อนมาพิษข่อยกับบ่ฟัง
<laughs>
โอ้ย
มันบ่มี
แนวมันแล้วน่ะ
เนาะมันบ่ทันเกิดบ่อีสมดังคม
พันเกิด ชมอันนไม่สม
สั่งกระแสมาค้ามใครกว่าเนาะ
อืม
แกงเขียดน้อยต้องใส่อีสมดังคม
ลึกหลายก็ บ่แซ่บเลย
มาเกาะกระซุกลายแล้วป่ะ
สุกไล่อะไรมาเกาะก็ดิ
ลายแล้ว
มาเมื่อนี่บ่พ่อน้องมอดน้องเหม็นไปโรงเรียนละ
มาโรงเรียน
ป้าเมามาบ่ทันเนาะ
ไม่ถือไม่แสะไม่ใหญ่3 บาทแล้วเศร้ามันไม่นะ
กินข้าวกับแกงเขียดหน่อย
เป็นไง
ตีกัน ตีกันถุ่มทำถุ่มทำ
นิดหน่อยผู้ชายฮะ
มาหมอปุ๊บบ่ทันหมอยอมแล้วหมอปุ๊บ ท่านจะหมอเหม็นใส่3 บาท มาใส่อันนี้หน่อย ฮักมาเลย
ดื้อ
หายผู้ชายไหนแม่แหละมันใส่ยอมแล้วหนุกแม่
<laughs>
ดอกไม้เห็ด
เอ้าแพงอ่ะนะ อันเมื่อน่ะน้องบ้าน น้องบ้าตกรถ หายตื่มซ้ำ วอดแลนออกทางนวล เจ้าฟุ้ยยังวะ แม่นแพง
โอ้ย
เฮ้ยเรือ
ตีน้องบอด
เด้เรือแต่หมอน้อยๆเด้หมอน้อยๆน่ะก็บ่เว้านั่นดื้อนั่น
แทงก็ไปเห็ดแห้วแต่หมาเขา
ปีนน่ะนั่นได้ได้น่ะ
มันน้องพวกเขากิน
หัวซักคุณหรือเมื่อวานค่ายจะหาพันนี่เด้
ใช่
พ่อกับปีนได้เนี่ย
แสงอยู่ด้า
เพื่อนบอก ลำป้องมันเลยออกข้างหน้า
เบิ่งเบิ่ง
ไหลยิงเอาบัด
กินข้าวกับแกงเขียดหน่อย
บ้าน มาป่าไป
พุ่น หันผู้นั่นใหญ่นะเป็นสาม
กินบ่ได้
ลำยองบ่ได้ไปใช้เลี้ยงผู้น้อยนี่ พันผู้นี้ใหญ่แล่นได้ยะลำยองเจิดอีกอยู่
ไก่แล้วแหละ
แบบมาป่าเลยนะ
หอดปีก่อน
ไว้แน่ๆได้แหละนี่นะ มันน้อยได้ยังบ่ทัน
ให้กิน
ใช้ดื้อบ่ดื้อบ่ดื้อบ่ ดื้อบ่ดื้อบ่ทูทูทู
ทูลูก
ทู ทู เอ้ยยิ้ม โอ้ยยิ้ม
ต้องนั่งกินลงมาหน่อยนะ
อืม
ทู ทูเป็นตาตีได้เพิ่นนะ
บ่บอกให้หมูทอดคือยังไง
เว้ยจะมันสาดยิ้ม เว้ย ลูกสาวหลังนะน้องดิวนะปุ้ยมีแต่อยากให้หมูอุ้มหมูกอด สำบายดีอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อหลังจากที่ส้ม ครอบครัวปลาทองเนาะกินข้าวตั้งแต่เช้าไปแหละเนาะแล้วมาต่อตอนกลางเว้น กำลังกะเกียมสิแกงหน่อไม้อยู่ครอบครัว อยู่เพื่อนเช้าแพงพี่น้อง ครัวป้าเมาเนี่ยเนาะอยู่เพื่อนเช้าแพงกำลังต้มหน่อไม้อยู่ หน่อไม้ก็ได้ลายปลาลี่เอามาให้แน่แล้วก็ป้าเมาไปหาก็บอกเค ไปหาหน่อไม้มาแกง หาหน่อไม้ไผ่บ้านต้องขึ้นเอาจังได้ มันบ่ขึ้นก็ไผ่มันบ่ได้มันล่ามอยู่เทิง สบายดีนางบอส
สบายดีไหมลูก
เจ้าบอส
สบายดีพี่น้อง
เจ้าแพงยี่ยานางโอ้ยบ่ส่งเด้ผู้ยี่ยานาง
ยี่ยานางพี่น้อง
มือพวกบักใหญ่หนึ่งใส่อื้อๆนะ
จะไหน FC เอาไปตาขี้เดียดเด้อเท่าแพง มันได้แหละเครื่องปั่นมันตายพี่น้อง
ตาขี้เดียดยังเด้อยู่ไซก็เฮ็ดแบบนี้แหล้วเนาะพี่น้องบ้านๆ
แม่นซะบ่
โอ้ยก็แม่นเลยเนาะ
กูมือเขามีแต่ใส่เครื่องปั่นแม่นเด้
เครื่องปั่นกับเครื่องปั่นอันนี้สมัยโบราณมันก็แบบนี้แหละ บอสเอ้ย บอสเอ้ย
บอสเอ้ย
บอส บายดี บอส บอสเอ้ย
สบายดี
สอนความ ลาเด้
หลาเด้
ลาเด้ ลาเด้ บาเด้บาน่ะ
ป้าป้า สีนี่ใช่ป้าป้าเลย
เอ
ป้าป้าทาสีเฮือน หูจักควบอีป้า
อป้าทาชีเฮือน บูมเด้เอ้ยบูมเด้ลูก ใช้พาไปบ่ใช้โอ้ ใช้เอ้ยบูม เฮ้อ พี่พี่ บ่แม่นบ่แม่นเอื้อยอยู่ห้านผู้บ่ลูก ใช้ เอ้ยบูมอยู่ไส ฮะ บ่แม่นพูนเอ้ยบูมขายของผู้ ไปเบิ่งเอ้ยบูม เอ้ยบูมอยู่ไส ใช้
แม่บ่เอื้อยอยู่เฮือนอยู่บ่
เอาไปเบิ่งไปเอื้อยอยู่ไส
ไปเบิ่งดูหา
เอ้ยไก่เตะตาเด้อฮะ ใช้บูมไป เอียอ้าวเหยียบขี้ไก่ว่าที่งานเขา เอีย เอียเธอว่ะ งานเขาแล้ว พี่เอื้อยอยู่พี่เอื้อยอยู่ห้าง เอื้อยขายของพอดีผู้เอื้อยขายของ เอื้อยลอยเออลอยเอื้อยมาตรงเฮียน ใช่ เอาทุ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  นั่นทุทุซะลูก ทุ นั่นทุ ใส่ พี่ใส่ลอยเด้ ใส่ลอยน่ะ เอื้อยบูม อีเอื้อยบูมฮักกะเลิกโรงเรียนมาตอนเที่ยงพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เลิกโรงเรียนมาก็มาเผาห่าน แม่ยังเห็ดกับข้าวซอยกัน กับป้าเมา
อย่าออก
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว กับทางนะพี่น้องเวลาว่างจังว่าเมื่อย แล่นปุ๊ดออกไปผัดจังว่าทางโค้งจังว่ากำแพงนะมันบังอยู่ โอ้ มาแม่ลูกมาแม่ ส่องไปเฮือนปาลี่แล้วนั่นนะ ปาลี่บ่อยู่ บ่มีไผอยู่ นี่แต่น้องยูโรกับน้องอัน โดมยันเอาบกกุ้มเนาะ ปาลี่เป็น คนข่าวซอยปลาเบ้าใส่ ใส่ลูกเนี่ยนะ
ไอ้เคียง
เอาไปให้ไผ
พอได้เอาไปให้ไผ จะเอาไอ้ที่มีอย่างชีวิตป่ะยุ
เออ อุ้ยใส่เสื้อถือกี่บ่นะ เบิ่งครอบครัวสาวแพงเนาะครอบครัวปะทองแล้วก็ครอบครัวสาวแพง เบิ่งคนขี้ดื้อ เอ้า ไผติดไอ้กระตุ้นให้นะลูกในหลังมือน่ะ ไผติดให้ บ่ หึ ไผติดให้คลิปนี้ป้าเมาสิขอจบไว้สำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ส่องป้าเมาในเด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในทำคลิปต่อๆไป ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขผู้ที่เขาเบิ่งเขาชม สำบายดีสำบายดี